สวัสดีครับวันนี้ก็มาลองร้านซูชิราคาประหยัดนะครับ ร้าน Kani Sushi ก็อยู่แถวถนนสำเร็จพัฒนานะครับ ก็บางกรวย เมนูก็ประมาณนี้ ราคาไม่แพงครับ 70-80 บาท อย่างชุดเซ็ตข้าวปลาซาบะนี้ก็ประมาณ 80 บาท ซูชิจะมาเป็นเซตครับก็ 4 ชิ้น ก้อนโตทีเดียว เนื้อแซลมอนใช้ได้เลย ก็คิดบิลมาราคาประมาณนี้ จะได้ ใครสนใจก็แวะเวียนกันมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ